รีบหนีเร็ว เดี๋ยวกูหนีก่อนนะเว้ย ไปแล้ว ชีพไก่เร็ว ก็ตามหลังมาเว้ยเพื่อน เราแยกคนละทางนะเว้ย เดี๋ยวไปร้านตัดผม ไปเรือไปรถแถวรถดูนะ โอเคไหม โอเคเว้ยลูกพี่ มึงอะเอาตัวเองให้รอดหน่อยนะ เดี๋ยวกูจะกลับมาช่วยมึง ไปก่อนนะเว้ย เฮ้ย มึงมาทิ้งกูเหรอวะ เฮ้ย มึงมาทิ้งกูได้ไงวะ ชิบไก่แล้ว มึงต้องโดนหมัดตะกูตักหมัดหนึ่งแล้ว ถ้ามึงไม่อยาก มึงอะถอยไป กูไม่ถอยเว้ย จะมีเรื่องหรือไง เอาติวะ เอาไหม สักยกหนึ่ง น้ำตอง โอ้ย มึงอะกระจอกซะเหลือเกิน ฟุ้ง ตายตา เฟ้อ ไปก่อนเลยเด้อ ไปลงรถแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย ไอ้พวกประชาชื่นมาวะ มาแล้ว มาติครับ ไม่กลัวหรอก อย่า เฮ้ย มาบุกถิ่นกูแล้ววะ ไอ้ประชาชื่น เฮ้ย ชิบไก่แล้ว ถิ่นกู มึงก็ต้องตายทุกคน ตายซะมึง อย่า ไปก่อนนะเว้ย กูไปก่อนแล้วเว้ย ไอ้ไก่ กูไปแล้ว เฮ้ยเพื่อน ใครทำมึงวะ โอ้โห ดูหน้าอย่างนี้ ตายหลายวันแน่เลย เพื่อน เดี๋ยวกูไปล้างแค้นให้นะ บ๊ายบายนะเพื่อน เดี๋ยวกูไปล้างแค้นให้พวกมันเอง แน่นอน 1000% ไปแล้ว คุณหมอขอตรวจอาการหน่อยนะครับ น่าจะพักได้ 2-3 วันนะครับ ขอบคุณครับคุณหมอ ผมจะหาย ผมจะทำอะไรได้ปกตินะครับ ต้องพักหลายวันเลยแหละ อ๋อ จะหายเหรอ น่าจะหายนะ ถ้าไม่กระทบกระทั่งแรงแรงเกินไปจาก ห้ามต่อยนะ ถ้าต่อย มันจะเหนื่อยล้า เกือบตายถึงชีวิตเลยนะ ครับคุณหมอ หมอไปก่อนเด้อ